บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบห้าเดือนกรกฎาคมในหัวข้อเรื่อง ทั้งครอบครัว และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมกิจการบทที่สิบหก ข้อยี่สิบสองถึงข้อสามสิบสี่นะครับ พระธรรมกิจการบทที่สิบหก ข้อยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ประชาชนก็ได้ฮือกันขึ้นเล่นงานเปาโลและศิลาส เจ้าเมืองได้กระชากเสื้อของท่านทั้งสองออก แล้วสั่งให้โบยด้วยไม้เรียว ครั้นโบยหลายทีแล้ว จึงให้จำไว้ในคุก แล้วกำชับนายคุกให้รักษาไว้ให้มั่นคง นายคุกเมื่อรับคำสั่งนั้นแล้วจึงพาเปาโลกับศิลาสไปจำไว้ในห้องชั้นใน เอาเท้าใส่ขื่อไว้แน่นหนา ประมาณเที่ยงคืนเปาโลกับศิลาสก็อธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า นักโทษทั้งหลายในคุกก็ฟังอยู่ในทันใดนั้น เกิดแผ่นดินไหวใหญ่จนรากคุกสะเทือนสะท้านและประตูคุกเปิดหมดทุกบาน เครื่องจำจองก็หลุดจากเขาสิ้นทุกคน ฝ่ายนายคุกตื่นขึ้นเห็นประตูคุกเปิดอยู่คาดว่านักโทษทั้งหลายหนีไปหมดแล้ว จึงชักดาบออกมา หมายจะฆ่าตัวเสีย แต่เปาโล ได้ร้องเสียงดังว่า อย่าทำร้ายตัวเองเลย เราทั้งหลายอยู่พร้อมด้วยกันทุกคน นายคุกจึงสั่งให้จุดไฟมา แล้วตัวสั่นวิ่งเข้าไปกราบที่เท้าของเปาโลกับศิลาส และพาท่านทั้งสองออกมาแล้วว่า ท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้าจะต้องทำอย่างไรถึงจะรอดได้ เปาโลกับศิลาสจึงกล่าวว่า จงเชื่อและวางใจในพระเยซูเจ้า และท่านจะรอดได้ทั้งครอบครัวของท่านด้วย ท่านทั้งสองจึงกล่าวสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าให้นายคุกและคนทั้งปวงที่อยู่ในบ้านของเขาฟัง ในกลางคืนชั่วโมงเดียวกันนั้นเอง นายคุกจึงพาเปาโลกับศิลาสไปล้างแผลที่ถูกเฆี่ยนและในขณะนั้นนายคุกก็ได้รับบัพติศมาพร้อมทั้งครัวเรือนของเขา แล้วได้พาท่านทั้งสองขึ้นไปในบ้านของเขาจัดโต๊ะเลี้ยงท่านแสดงความยินดีอย่างยิ่งพร้อมกับครอบครัวเพราะตนได้เชื่อถือพระเจ้าแล้ว คุณผู้ฟังครับเจมส์ซึ่งอยู่ในชุดนักโทษลายทาง ได้เดินข้ามห้องออกกำลังกายที่อบอ้าวแล้วก็ปีนเข้าไปในสระน้ำสำเร็จรูปที่ซึ่งอนุสาสกประจำเรือนจำได้ให้บัพติศมาแก่เขา ความสุขของเจมส์ ได้เพิ่มทวีคูณเมื่อได้ยินว่าบริทานีซึ่งเป็นลูกสาวแล้วก็เป็นผู้ต้องขังเช่นกันได้รับบัพติศมาในวันเดียวกัน ในน้ำเดียวกัน คุณผู้ฟังครับ เมื่อพวกเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแม้แต่เจ้าหน้าที่ต่างก็ซาบซึ้งใจ อนุสาสกได้กล่าวว่า ไม่มีตาคู่ใดที่ปราศจากน้ำตา คุณผู้ฟังครับหลังจากที่เข้าออกคุกเป็นเวลาหลายปีบริทานีกับพ่อของเธอ ต่างต้องการการยกโทษจากพระเจ้าและพระเจ้าประทานชีวิตใหม่ให้ทั้งคู่พร้อมกัน นะครับ เช่นเดียวกันในพระคัมภีร์ได้บรรยายถึงการเผชิญหน้าในคุกอีกแบบหนึ่ง ครั้งนี้เป็นเรื่องของนายคุกที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยความรักของพระเยซูทั้งครอบครัว หลังจากเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ที่สะเทือนสถานคุกและประตูคุกก็เปิดหมดทุกบาน เปาโลกับศิลาสไม่ได้หนีแต่ก็ยังคงอยู่ในคุกนายคุกก็เต็มล้นด้วยความซาบซึ้งใจที่พวกเขาไม่หนีไปจึงพาพวกเขาไปที่บ้านและในที่สุด ก็ได้ถามคำถามที่เปลี่ยนแปลงชีวิตว่าข้าพเจ้าจะต้องทำอย่างไรจึงจะรอดได้ พวกเขาจึงตอบว่าจงเชื่อและวางใจในพระเยซูเจ้าทั้งครอบครัวของท่านด้วย นะครับคำตอบนี้เผยให้เห็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่ต้องการจะเทพระเมตตาลงมาไม่เพียงแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่ทั้งครอบครัวของเขาด้วย เมื่อได้พบกับความรักของพระเจ้าพวกเขาทุกคนทั้งตัวเขา ที่เป็นนายคุก แล้วก็ทุกคนในครอบครัว ได้มาเชื่อพระเจ้า แม้เรามักจะปรารถนาอย่างยิ่งให้คนที่เรารักได้รับความรอด แต่เราเชื่อวางใจได้ว่าพระเจ้าทรงรักพวกเขามากกว่าที่จะรักเรา พระองค์ทรงปรารถนาจะสร้างพวกเราทุกคนขึ้นใหม่ รวมทั้งครอบครัวของเราด้วย คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าการตระหนักว่าพระเจ้าทรงเอื้อมพระหัตถ์มายังทุกคนในครอบครัว ทำให้เกิดความแตกต่างอย่างไร นะครับ และคุณจะไว้วางใจในพระเมตตาของพระเจ้า ที่ทรงมีต่อครอบครัวของคุณได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวัน ช่วงเวลาที่เราจะ สงบใจอธิษฐานนะครับ สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสำแดงความรักของพระองค์ แก่ครอบครัว ที่ยังไม่ได้รับความรอด ที่เขาเหล่านั้นจะเปิดใจ ให้พระเจ้าเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมาอย่างทีมงานของเรา อาจจะมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมหรือ อยากจะรู้จักกับพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้น สามารถติดต่อผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และ สามารถสอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับ หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้กลับมาพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
จงส่องสว่างนำทางโลกที่มืดมน จิตใจสับสนชีวิตวกวนผู้คนหลงทาง บนโลกใบนี้ ไม่มีแสงไฟส่องทางหัวใจไร้แสงสว่างอ้างว้างชีวิตมืดมน จงส่องสว่างนำทางโลกที่มืดมิด ให้องค์พระคริสต์นำชีวิตคนพ้นความมืดมน ช่วยกันส่องแสงส่งใจให้ผู้ทุกข์ทน ชีวิตพ้นความมองมน นำคนจนถึงปลายทาง จง ลุกขึ้นส่องแสงดังไฟที่ร้อนแรงแสงจากใจไฟพระวิญญาณ ร่วมแรงร่วมใจเป็นแสงนำไปเพื่อส่องเห็นทาง ช่วยทุกชีวิตพ้นความมืดมิดหัวใจเบิกบานก้าวไปที่แสงสว่างส่องนำทางพ้นความมืดมัว จงส่องสว่างให้แสงไฟครองโลกนี้ นำทุกชีวิตมีความหวังใจในองค์พระเจ้า ด้วยแสงแห่งรัก พระคริสต์นำชีวิตเรา โลกนี้พ้นความทุกข์เศร้า พระเจ้านำชีวิตคน จง ลุกขึ้นส่องแสงดังไฟที่ร้อนแรงแสงจากใจไฟพระวิญญาณ ร่วมแรงร่วมใจเป็นแสงนำไปเพื่อส่องเห็นทาง ช่วยทุกชีวิตพ้นความมืดมิดหัวใจเบิกบานก้าวไปที่แสงสว่างส่องนำทางพ้นความมืดมัว จงส่องสว่างให้แสงไฟครองโลกนี้ นำทุกชีวิตมีความหวังใจในองค์พระเจ้า ด้วยแสงแห่งรัก พระคริสต์นำชีวิตเรา โลกนี้พ้นความทุกข์เศร้า พระเจ้านำชีวิตคน ด้วยแสงแห่งรัก พระคริสต์นำชีวิตเรา โลกนี้พ้นความทุกข์เศร้า พระเจ้านำชีวิตคน